อ้าวทิ้งแสบกันหมดเลย
อุ้ย
ทำไมมาเช้าจังอ่ะ
จันถึงคนแรก
จัดมาถึงแต่8 โมง
จันถึงคนแรกเลย
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวก็เข้าได้แล้วแหละ
พี่เอ็มแล้วเข้าตรงไหนแล้วแหละ
หน้าประตู
อะไรนะ
เอ็มค่ะทำไมของเอ็มมีถุง
เออทำไมของพี่เอ็มมีอันเดียวพี่แอม
อย่า
จะพูดสิ
ไม่เห็นมวยเหรอ
ของมา
โอ้ยไม่ขอหรอก
จะจัด
ไปเลย
จัดอ้าวจัดไปไหนแล้ว ของไม่เก็บแต่ลงมา ไหนอ่ะอ้าวเหรอ
ไหน
เมื่อกี้ถามว่ามีใครมาแล้วมี
ไหนอะไรไหนอะไร
อ้าว
ไหนอะไร ไหน
ก็ของมา
ไม่เห็นเลยจะเอาอะไรจะเอาอะไร
ไม่ใช่แม่ถือของลงมาฮะไม่ใช่ถือของลงมา ให้คนอื่นเป็นกิจวัตรเลยนะ
ไม่มีอะไรก็ชุดไง
อ๋อ
น้ำมาไม่มา
ไม่ได้ชุดดูดิดูกระเป๋าเขา
เอาของมาไป
ดูกระเป๋าเขา นี่ไง
ไป sound check ไป sound check
เขินหรือเปล่า
เฮ้ยใช้เขาอีกแล้ว
บาย
รีบไหม
อ๋อเลย
เขาไม่ได้แต่งหน้าเขาไม่อยากถ่ายรูป
น่ารัก
ไม่ไม่ ไม่ฟ้า
ของแล้วนะของหน้าเลยนะ
เธออยู่ข้างหน้าไปเลย
เป็นเลนอันนี้เว้ยอยู่ได้น่ารัก
น่ารักน่ารัก
ตัวใครลงมานะ
น้องจะลงอยู่
ไม่ไงพี่
ไม่รู้ค่ะพูดเองพูดเองเองอย่าสนใจ
8:43ไม่ถ่ายได้ไหม หน้าเขาแบบว่า
เอาเถอะสวยแล้ว
สวยนะ
ยังไงก็สวยไปบ้างอ่ะ
ไป
อีกแล้ว คือประเด็นคือคอนเสิร์ตวันนี้จะไม่เห็นน้ำอ่ะ คนทำจะไปเดินตามได้เสร็จแล้วเขาดูตารางแล้วเสร็จแล้วอ่ะเขาจะไปเสาวรีย์แล้วไปเซ็นทรัล
ตารางมีอีก
น้ำผัดเอง จ้า กูด้วยนะ
แล้ว
ไปปะ
นอนไหมล่ะ ทำไมมาเช้ากันจังเลย มา sound check กันเหรอ
ขอทางนี้หน่อยดิ
ได้ครับ เธอ
อ๋อ ชี้อะไรมั้ง
ขอบคุณครับ
โอ้ยภาษาจีน ภาษาจีนด้วย
แม่ถ่ายมา
เฮ้ย
เข้าไปถ่ายมา
สิบลูกจ้า พูดภาษาจีนได้นะ
แล้วแต่
สวัสดีค่ะแกงูเหลืองวันนี้ได้มาดูเขาครบมาเนี่ย อย่าให้รู้ว่ามาไม่ครบ
เฮ้ยเฮ้ยอะไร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 
วันนี้เขาน่ารักมากเลยแล้วเขาก็เตรียมของมาเยอะแยะเลยอยากมาดูเขาด้วยว่าเขาเตรียมเซอร์ไพรส์มาให้ด้วยเขาน่ารักมากเลยวันนี้
ไม่แต่คือเกิดประเด็น
รีบมาเจอกันนะเราจะเขาเริ่มก่อนบ่าย 2ค่ะ
ต้องไปโดนเห็นเอาเอง
ใครบอกอยากฉีด
เอ้ยแหวนไม่ได้ ครับ
อะไร
แหวนไม่ได้
คืออะไรคืออะไรเปลี่ยนเมนคืออะไร ไม่แน่เจอสวย
เป็นซะอย่างเงี้ย
เขาได้แบบ นี่ไงสองมุมนี้
ขอบคุณครับ
ไม่เป็นไร
เดี๋ยวเป็นโน
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวไหมเดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวกลับแบบ
อะไรนะ อะไร เราขอน้ำไปแล้วอย่าเสียนี่หรอ
ไม่สนใจอ่ะ
เป็นแอร์โฮสเตส
คุณดูได้ภาพช็อตอ่ะ มันเป็นอะไรที่โหดร้ายมากเลยนะเวลาแบบว่ามีคนออกแล้วอ่ะแล้วก็ซูมคนยกกระเป๋า
แล้วเด็กก็โดนทุกวีค
ไม่ใช่ แล้วก็หลุดไปแล้วเหรอ แต่จริงๆแล้วเขาไม่เคยดู AF เลยนะเพราะว่าคิดว่าการที่เอากระเป๋ามาวางไว้อะคือการหลอกลวงนะแล้วค่อยเอาเข้าไปเก็บของทีหลังเลย
แล้วเป็นไง
ไม่เอาเก็บเลย
ไปกับ
หลบแป๊บแต่
เดี๋ยว ไม่เห็นทีมเลยอ่ะ
เฮ้ยเบื่อเท่าไหร่จริงเลยเท่าไหร่เนี่ย
พี่หนิงมาแล้วเหรอ
หนิงมาแล้ว
ได้ครับ
พี่หนิงมาแล้ว
ได้ครับ
มานี่ก่อนพี่หนิงมานี่แล้ว
เร็ว
นุ่มนี่
เดี๋ยวไม่
อย่าขัดจังหวะฉัน
เฮ้ยพี่เมลสวัสดีค่ะ
ก่อนละกัน
ติดกล้องชาวบ้านเขาไม่มาของเรามอ แกอยากออกกล้องชาวบ้านใช่ไหม
ขาเรียวมาก
ตี้
น้ำครับ
กล้องไม่เอาเลย กล้องใครคน
มา
ไม่ ข้างในไหนอ่ะพี่หนิงเร็ว
ไป
ก็จอดนี่คงไม่
แป้งไหม
ป่วยอยู่
โอ๊ยเดี๋ยว
ต้องฝั่งนู้นถือต้อง
ส่งดิ
เอ็มถือก็ได้มา
เปิดเครื่องยัง
หนึ่ง
ส่งให้พี่ด้วย
จันคือละ
หนึ่ง
ส่งให้พี่ด้วย
หนึ่ง สอง
อ๋อก็ไป ข้างๆเขาก็ได้ ข้างๆ
สตม
โอเค รวมไปอีก อันนี้ของใครนี่ของใครเนี่ย เคลียร์ผักนี่ของใครเนี่ยเครื่อง
ไม่กล้องมีถัง
ไม่เอา
พี่ทำมานี่บอกเลยไม่เอารูปลิ้น
เอามาก็ได้เอามาก็ได้เดี๋ยวปิ้นไปเผา
น้องขอไม่ปิ้นไปเผาเขาบอกปิ้นไปเผาเผาอะไรกล้วยจับซื้อให้เอ็มเนี่ยกล้วยจับ
ก๋วยจับ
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 กล้วยจับ น้องขอนั่งกัน คือมาด้วยกันไหม
ไม่แล้วขาวดีอ่ะ
ใช่ไหมขาวเนาะขาวเหมือนกันเลยอ่ะ
ก็น้องขาว
เออเอ็มขาวสว่างใจ
แล้วแต่เลย
สว่างในใจ
บอกทุกอย่างนะคะ เอ็มน้องให้น้องถ่ายรูปด้วย
ได้ค่ะ จริงเหรอคะคน
จริงจริง
ฮะอะไรนะอยากเจอมากใต้
คนค้อน
แหล่งใต้
พูดได้แค่นี้
เมดิน
ซ้อมมาแค่ นี่เป็นอะไร
โอ้ยเกลียดใช่ไหม ได้ที่ทุย ได้นิดหน่อย สวัสดีค่ะมาจากไหนตรงแจ้งวัฒนะป่ะ
คืออะไร
เอาสิถ่าย
ไม่เคย
ใกล้ใกล้ใกล้ๆลง เหยียบเท้า
เซลฟี่เหรอ
โอ้ น้ำโอ้ย โอ้ย โอ้ยสวยอ่ะ
ดูดีด้วย ติดปีกหมวก
บางทีหนูก็ตกใจ บางทีหนูก็ตกใจ
เห็นไหมล่ะ
โอ้ ต้องแต่งเลยอ่ะ ใครอ่ะ เอ็ม ถ่ายเยอะเถอะ หล่ออ่ะ
ต้องไหนครับ
หล่อน้องเมดินอะ
ดูโรคจิตอ่ะ อ้าวว่าพี่ทำไมอ่ะ
พี่เตยก็โรคจิตอยู่แล้วเปล่า
ไม่พี่เตยก็โรคจิตอยู่แล้วเปล่า
ต่อยหน้า
ใช่ไหมแต่ไม่ลงมาแล้วเห็นไหม
พี่ถอยพี่ลินแน่สลับกันต่อ
ไม่มีอะไรมาขออย่าง
อยากได้น้องแนนน้องแนนไปไหนวะยังไม่มา น้องแนนไม่มา
จันถาม
เดี๋ยวแต่งหน้าเสร็จแล้วมาถ่ายรูปกันดีกว่า
ก็เดี๋ยวไปไหนบ้าง
บ๊ายบาย
เอมเอม เอม
เขาให้ของไปก็ไม่ระวัง
พี่ต้องถ่ายให้หน่อย ทำไมพี่ต้องถ่ายให้
เขาไม่เห็น
บอกเหตุผลดิ
เร็วเด็กหมา เฮ้ยมินมาดิ
เป็นคลิปนะไม่ได้เป็น
นี่มาดูเกิร์ลเจนนะคะวันนี้
ค่ะ
แซวเขาอีกขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปซ้อมก่อนเจอกัน อันไหนเบากัน เขาจะได้ถืออะไรให้เออ
แทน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 